Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to
ท่านอารีรัตน์วิเวก นายกกิ่งกาชาดอำเภอวานรนิวาสและหลานๆนะคะครอบครัวของท่านนายทุกท่าน เอ่อเนื่องในโอกาส วันคริสต์มาสนะคะและวันปีใหม่ ที่ที่จะเชิญชวน อีกทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองวานรนิวาส เอ่อศาลเจ้าปู่นาโพนาเพียน ศาลหลักเมืองหลวงพ่อตะเคียนทองนะคะ เอ่อ ขอให้บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกองค์นะคะ ดลบันดาลให้ท่าน นายอำเภอและครอบครัวทุกท่านประสบความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จ ค่ะได้ค่ะก็ในเร็ววันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุนะครับ ขอให้นายได้เป็นผู้ว่าเร็วๆนะครับ เรียนเชิญน้องภูน้องพีด้วยนะครับอยู่ไหนครับเดี๋ยวลำดับต่อไปก็เดี๋ยวให้ท่านนายอำเภอได้กล่าวพบปะ
ทั้งสามท่านเลยนะครับคณะกรรมการสมาชิกกิ่งกาชาด ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ วันนี้ต้องต้องขอขอบคุณนะครับที่ที่มา ร่วมกันท่านกำนันนะครับทุกตำบล ถ่ายภาพหรือยัง ถ่ายภาพแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าทุ่มถ่ายอีกรูปหนึ่ง แล้วก็พี่น้อง ข้าราชการพนักงานลูกจ้างของที่ทำการปกครองอำเภอ วานรนิวาสรวมทั้ง แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ ด้วยความตั้งใจนะครับอยากเลี้ยงปีใหม่ ให้กับ พวกเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ของกันเลยนะครับก็เลยถือโอกาสวันนี้
น้องๆของที่
เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ด้วยแล้วก็ เราทำงานร่วมกันมาทั้งปีนะครับซึ่งซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย งานค่อนข้างจะหนักนะครับก็ถือโอกาสนี้เรียกขอบคุณนะครับที่ ทุกท่าน ได้ให้ความอนุเคราะห์ในความร่วมมือในการทำงานไม่ว่าจะเป็นกิ่งกาชาดเองก็ดีนะครับและหลายท่านวันนี้
สุขให้พี่น้องประชาชน
ยังซุกซนอยู่ แล้วก็ ของน้องๆของที่ทำการปกครองอำเภอทุกคนนะครับนายอำเภออาจจะเร่งรัดมั่งนายอำเภออาจจะพูดจาไม่เพราะมั่งนะครับแต่นั่นก็คือในส่วนของงานเท่านั้นเอาราชการเป็นที่ตั้งนะครับแต่ในเรื่องความรู้สึกส่วนตัวทุกคนทำงาน
คือที่
ช่วยกันทำงานให้ให้งานของอำเภอวานรนิวาสขับเคลื่อนไปได้ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตามนโยบายของรัฐบาลในทุกๆเรื่องนะครับซึ่งปีหกแปดเรายังมีงานหนักรออยู่ในใน หลายๆเรื่องนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานนะครับที่กรุณาให้ความอนุเคราะห์ร่วมมือในการทำงานแล้วก็ ผม อยู่วานอนวันที่สามมกราก็ครบ สองปีพอดีนะครับในความเป็นนายอำเภอส่วนสามปีที่ผ่านมานายอำเภอวานอนอยากย้ายไหมไม่อยากย้ายครับ ความตั้งใจอยากอยู่กับพี่น้องอยากอยู่กับพวกเราทุกท่านนะครับให้ครบสี่ปีนะครับเพราะย้ายไปก็ไม่รู้ว่า ขอบคุณครับย้ายไปก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศในการทำงานแบบนี้มันมันจะมี อีกหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้น ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์แล้วก็ ในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงเชื่อเหลือเกินครับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือไม่ว่าจะ ทั้งในพื้นที่ของจังหวัดสกลนครเองก็ดีหรือว่าในประเทศไทยที่ปกปักรักษาโดยเฉพาะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับก็เชื่อเหลือเกินว่าคนทำดี คนทำบุญนะครับ ทุกวันนี้เราทำบุญทั้งนั้นแม่แม่กิ่งกาชาดนะครับไม่มีเงินเดือนแต่ละคนมาอยู่นี้ก็เพราะว่าอยากปวารณาตัวเพื่อทำเพื่อผู้อื่นให้ผู้อื่นมีความสุขท่านกำนันเองก็ดีเงินเดือนแค่หมื่นหนึ่งใส่ซองไม่พอละเดือนหนึ่งแต่ที่อยู่ด้วยกันก็คืออยู่ด้วยใจ ของของความอยาก ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหัวหน้าส่วนราชการเองก็ดีนะครับ ในการทำงานผมเชื่อว่าวันนี้น้ำมันเองก็ยังไม่พอเลยในการออกพื้นที่
วัสดุอุปกรณ์
ก้าวหน้ารุ่งเรืองแล้วก็มีความสุขในชีวิตครับหวังเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ ขอ ให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้คุ้มครองทุกท่านครับขอบคุณครับ
สาธุครับเป็นพรดีๆในปีใหม่นะครับ
อยากให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็วันนี้นะครับ แสดงออกให้เต็มที่ครับไม่ต้องเกรงใจครับ ขอบคุณครับ
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป